เออ โอเคนะครับ
เดี๋ยวนำเนี่ยต้องเท่ เท่เลยเท่เลย หมดนะ
บ๊ายบาย วันนี้อยู่ที่ ท่าเรือแหลมสนนะครับ อ่าสิเกาจังหวัดตรัง วันนี้ก็ จะ พาพาไปลงเรือตกเบ็ด แต่ว่าอากาศก็ไม่ค่อยเมื่อเท่าไหร่
ตกเบ็ดตกปลา
<laughs> ครับไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงไปได้ไม่ได้ก็ต้องเดี๋ยวก็ดูกัน
ตอนนี้ก็กำลังขนสัมภาระลงเรือนะครับ
ไม่รู้ตัวไหนนะอีใจมาแล้ว มัน ถ่ายวิดีโอไว้ไปแล้วนะครับวันนี้ไปกับแสนครับไปวัดดวงครับ
โอเคครับ ครับเอ่อ
น้องแต่แม่นั้น
<laughs>
ลูก
รอนะลูก
อันเดี๋ยวเราใส่ทิ้งเลยนะครับ
เอา
หมดแล้วตะกิ๊ดหมดแล้วครับ
มาเลยมาเลย นี่
เปล่าไปละไปเอาเอาแล้ว
หาไปรุก ลงเรือเอา
วันนี้นะครับกำลังออกเรือ
โอ้เป็ดอยู่ไหนอันนั่นพี่เดี๋ยวตัวลังปี
อ่า
ไปตกปลา ไปได้เยอะนะ
บ้านบ้าน
ประมาณที่เก้าแล้วครับผมอ๋อในเมื่อเจ๊ใหญ่ไปถึงก็ลอง
มาตายิงไอ้โม่เขาเปล่า ที่ยิงก้อนหรือเปล่า
โอ้ ว้าสุดยอดนะครับ
ที่โตม่วน นี่เป็ดโชคเลยนะ
อย่างเดียว
เดี๋ยวนอนต่อหลาเดี๋ยว ไม่รอดก็
อยู่ในข้างนี้มาก
ได้ต้องอยู่บน
อยู่ข้างอยู่บนอยู่อยู่หลัง
ทางนี้
โอ้ไปครับแล้วเคยช่วยอุ้ยเขียวเขียวนะจุ๊บ นะจุ๊บไปก้าเบ็ดเดินเลยอ่ะ
บอกบอกตอนนี้เร็ว
เออเอานี่แหละ
อันน่ะ
ชื่อไม้
สีเขียวสีเขียว
เดี๋ยวนะครับ
สี่สี่สี่
นั่นนั่นนั่น
ยาวด้วย
เร็วเร็วเร็ว
ที่ว่าซากซากเรื่อง
จากดำ
โอ้
โอ้ย
เอาใส่เอา
ตอนนี้พี่ตอนนี้
เออนั่นก็
เออ
ซากทำแรกว่าแล้วซากทำ เดี๋ยวผมผมไปเอา
ได้เดี๋ยว ไปเลยไปเลยไอ้อะไรหน้ากัน เออเอาจูกันนิดนะกลับได้ว่าผ่านผ่านผ่านได้ ได้เลย
กิปเปอร์มันที่เพชรจับถ่ายรูปไหม
ติดร่อง ได้รู้ไหมครับ เอา จูเลย สุดยอดสุดยอดอินซี่นะอ่าผ่าน โอ้ยลุนเต็มตีหัดเต็มตี กำลังลุนอยู่ อินซี่เหรอ โอ้ ยับยินละ ดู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 นั่นล่ะ โอ้ เต็ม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 อินซี่ครับอินซี่
นี่มีแค่
นั่น
ไม่ได้หรอกกินข้าว ก็เอฟอยู่หน้า
อร่อยไหมลูกพี่
ของฉันนะ
อร่อยครับ
สุดยอดนะ
ดูบนหัวกันฉัน
อร่อยสุดยอด
ข้าวก็สุดยอดกับข้าว
ขวามือขวามือ
เอ่อ
เพิ่มมา
กับข้าวก็สุด
อินซี่แล้วบ้านแล้วได้โล
กับข้าวก็สุดยอด
เสือเลย เสือไปเยอะใช่ไหม สั่งร้อยจากที่
เปิดลัง โอ้
ว่าถึงเมื่อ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 เรียนเตียดีก็เตียก็ละเอียดไปจริง
ไม่รู้มัน
กล้าไม่เน็ต ปะมันปั่นมัน น้องน้องเก่งมั้ย
โอ้ โอ้ โอ้โห
เย็บอะไรนี้
เข้าใต้เรือเลยเข้าใต้เรือ โน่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 มา มาเลยมา มาเลย โอ้ ลอยเร็ว ลอยเร็วลอยเร็ว ลอยเร็วลอยเร็วเร็ว เร็ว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  เออได้ได้ได้
ได้ไหม
ได้ได้ได้เลย
ได้แล้วได้แล้ว
เออป้านเลย
มาดิ ไม่ไปใครกล้าล่ะไม่ไม่นะ จับจับไป
เออ
ขึ้นไปตรงเม็ดไปเลยเม็ดนั้นเม็ดนะ
ว่าเพื่ออะไรจุก จังเกรง
ลุง ไม่ใจได้บันทึกนี่อ่า
เออ เอาแต่เล่ไม่ได้บันทึกนี่
เออ
จัง
นายกมาเลยได้ตัวนั้น อ๋อตัวเดียว
ไม่เข้า มามามา
นั่นล่ะ เป็นครอบครัว
นี่ในหลู
เออ
มากิน โอ้ โอ้ปากกาเลย
กงใครเหรอ ได้ลงมาแล้วที่ เออว้าลาว นั่นล่ะ นี่ปลานี้ก็กินตีอาตีฮอกอยู่นี่
เป็ดเป็ดล็อกตากินเจ็ดตัวอยู่
เออ เออ เต็มเต็มอ่ะ ปลาตั้งเรือเลยทีนี้ โอ้จ้ามขึ้นมาแล้ว โอ้ย ปลาตั้งเรือแล้ว ปลาตั้งปีก ไปเลย
อ่านั่นแหละพี่คนนั้นนะ
โอเคนะครับ ผลงานที่ได้นะครับกำลังเก็บ
อะไรเดี๋ยวเราต้องนำ
ขนขึ้นรถนะครับ เอาพี่ต้องจัดการเลยห้ามตัวนั้น
เอาตัวนี้ก่อนนะ
เอา
เรื่องเดียว
เอาเลย พอเลยปลาอะไรตัวนี้
อยู่ก่อนอินทรีอินทรี
อ่าอ่า
ปลาตัวนี้
ปลาสาก สากสาก เออ
นั่นนักฆ่าเลยแหละเขียว
เออ
ไม่ไม่ใส่ไปก่อนเลยแต่เดี๋ยวตั้งน้ำเลี้ยมันลอยไปเลยแต่ว่าน้ำแข็งน้องอัด ใส่ไปเลยใส่ไปเลยแต่ว่าน้ำเลี้ยต้องใส่
ที่ด้วย
เทเลยเทเลย โอ้ปลากิน
เอาเลยเอาเลยไม่ต้อง
เลย น้ำนี่น้ำแข็งเหรอ เอาน้ำนี่เอาน้ำน้ำนี่ทักกา
ไปที่ใส่ใส่ไปใส่ไปเดี๋ยวกูบอก
แกงเลยเลยไหม
อืมโอเค
น้ำแกงกันได้ไปเลยเดี๋ยวน้ำน้ำนี่ต้องมี
เออแล้วไม่น้ำนี่ดีช่วงมันไม่ใช่ด้วยมาว่าไอ้ไอ้ปกวัวใช่ใช่
ตัวมันจะแกงเลยตรงนี้ตัวแกงเลย
เดี๋ยวตักนิดเดียว สวย อ่า โอเค เอา เอา โอ้ย
มาทุกวันนี้เก่งเลย
เอาเอาจับไปกันนะ โอ้ย อุ้ย
ไม่กอ เอานี่เล็กไม่มึง เอาเนี่ยทำไมตัวเล็ก
เรา
เอาหมดไหม
หมดหมด มันเหลวมันเหลว มันอะไรจะมาแต่เดี๋ยวตักน้ำนี่ขึ้นมาสี่ตั้งครับ สี่ตั้งครับ
อ่า โอเคนะครับ
อ่า
อ่าสำหรับผลงานในวันนี้ก็รู้สึกว่าเป็นที่พอใจนิดหน่อย กับผลงานนะครับ
ประมาณกิโลได้อะ
อ่าจากที่ไปตก ตกปลาเมื่อวานก็
วันนี้ได้มาเยอะ
วันนี้ก็ผลงาน ครับก็ก็พอดูได้
งานของวันนี้ พอดูได้ใช่ไหม
ไม่เยอะไม่เยอะครับ
โอ้ยเรา ถูกได้ประมาณ เซ็กซี่ เออน่ะก็เก็บไปได้ตัวเต้าๆก่อนนะ
เอาโอเคก็ประมาณนี้นะครับ
โอ้น่ะช่วยยกต้องแบบว่า
พูดนานพูดนาน
แบบ โอ้เออต้องเอาแต่ด้วยนั่นมาเลย ปลากระบอก
ก็จน
จอยนะ
อ่า
ไปเลยเราพี่น้อง
<laughs> ไม่รู้จัก
เอา ดูหมดกระบอกไหมอะ ได้เลย
ว่ามาคิด
ตักได้มาได้แต่ใช่
อ่า
ปลาจอน
โอเคนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ